ผมบ่ได้บายหยังเด้อ ผมบ่ได้เฮ็ดหยังเด้อ ผมบ่ได้เฮ็ดหยังเด้อ ข้อยยืนเบิ่งซื่อๆ มันเป็นหยังเนาะพี่น้องเอ้ย รถเจาะน้ำบาดาลนะพี่น้อง ไม่รู้เป็นไร มันดับเมื่อกี้ โอ้ ตกใจหมดเลย
อยู่นี่สองคนนี่ยังสิเฮาขับรถไปเอารถที่นี่เลย
นี่คุณอยากกินกันเนาะ
ก็มาอีกสามก็ได้เลยเหรอเนี่ย
ดูก่อนมันเป็นอะไร เดี๋ยวซ่อมมันก่อน เอามันคือสตาร์ทติด มันคือดับไปซื่อ
ๆ นี่แหละมันก็สั้นโฟมแล้วแล้ว ถ้ามันบ่ดับจังเดียว โอ้ สีบ่ได้ลองน้ำแล้ว
เอาน้ำคือออก คือน้ำอันน้ำเขาเจาะพอน้ำนั้นบ่นี่
เจาะพอน้ำแล้ว พวกผมสิลองไปอีกทีเดียว ถ้าพอน้ำหลายกว่านี้นะ เลยว่าเดี๋ยวอีกหาแป๊บ
อีกจะหาแป๊บบัดนี้ บัดนี้ก็เลยดับก่อนมาบัดนี้
รถเลยดับเลย นี่มันเราอยากได้ซ้ำนั่น
นี่เราให้พ่อบ่ นี่เราให้พ่อซ้ำนี่ติ
เนาะ
สวัสดีครับ อยู่กับช่องออมสินออนทัวร์นะพี่น้อง พามาทัวร์กับน้ำบาดาล ว่าจะไปหาแมคโคร หาแมคโครไม่เจอ เจอน้ำบาดาลก็แวะก่อน เดี๋ยวจะได้น้ำแล้วเด้อ ท่อจักนิ้วครับนี่ จอเขาจอจักนิ้ว น่าจะ 5 นิ้วนะ บ่อ 5 นิ้ว หน้า 5 หรือหน้า 6 ขอกันสุดหน้า 6 แต่บ่อแบบ 5 นิ้ว ไม่รู้เป็นไรนะ มันดับ แกบอกว่าพอเจอน้ำแล้วล่ะ นี่คาจูรูเลยนี่ เดี๋ยวแกจะไล่น้ำให้ดูแกว่า เดี๋ยวนะ เช็คเครื่องก่อน ไม่รู้เครื่องเป็นไรเด้อ เดี๋ยวพี่น้องเด้อ ทีมงานบ้านกงเด้อ บ่เป็นทีมงานบอลลูนเด้อ รู้ว่าเป็นไรนี่ บ่รู้บ่ บ่ โอ้ คักแต่บ่รู้
เคียงใหม่ โอ้ เคียงเก่าหมู่ผมเอาไปซ่อมแล้วมันซ่อมนานแล้ว เพิ่นก็เลยให้เคียงนี้มาใช้แทน มันก็ได้สองมื้อสามมื้อ
กดใส่ลมออกนะเฮาเนาะ
เอามันก็สตาร์ทติดอยู่เด้ล่ะ
ติดอยู่ครับ แต่ว่ามันเวลาทำลม เวลาทำลมแล้วมันดับ
ลมบ่ใจไป
แต่มันทำลมครับ
มันนั่น ลมมันอั้นเลย มันเลยดับติ
อันนี้ก็
อันนี้ก็บ่รู้ติ
รู้เรื่องนำเพิ่นคือกัน
ต้องโทรหาช่างเลยนี่ ต้องมีช่างประจำมันติ คืออันใด
มีครับ หมดเรียกมันเปลี่ยนสีของผมก็แยกน้ำมันมันก็เซาแล้วแต่อันนี้ก็น้ำมันก็แยกบ่ได้
มันก็ติดบึบๆไปๆเฮาสิเฮาปล่อยลมบ่มันดับว่าหั่นขึ้นน่ะเลย
แล้วครับมันทำล้มเชียงมันหนักก็ไง แล้วเชียงมัน เอาล้มเข้า ในถังมันหนักก็
หนักเหมือนมันหนักเครื่องมันเลยดับเลยนี่บ่
ครับมันหนักเครื่องมันเลยดับเลยครับ
อันนี้ยังเปียกๆเครื่องหก
น้ำมันเครื่อง เปียกออกจูดปั๊ม
ใบ โอ้ วันเพิ่นนั่นวันเพิ่นสีดำงามๆบ่แม่นตัวนี้บ่ได้เห็นสีดำน้ำมันเครื่องตัวนี้
มันทาสีไหม
<laughs> วันท่าสีไว้บ่แม่นตัวนี้แหม นี่เด้พี่น้องบายแป๊บเดียว <laughs> มือดำเลย น้ำบัตรเด้อใครต้องการบาดาล
กันก็ได้ ไปนี่ครับตัวนั้น
ต้องการบาดาลนะพี่น้องเด้อ
สายคนไม่ใช่เลย
นี่จ ติดต่อได้เด้อตามเบอร์แคปหน้าจอได้เลย
แต่พูดเลยนู่นเนาะตัวเขาพับไว้ด้วย
โทรบาดาล ไปทั่วประเทศเด้อเงินถึงไปเบิด แม่นบ่ นายสั่ง
มันถึงไปเบิดครับ
<laughs> พอเงินถึง ใกล้ๆเราเจาะให้ได้หมด ภูเขาเราก็เจาะเด้อแล้วว่า
เจาะแต่น้ำหนาวก็ไปเจาะ
เรื่องน้ำหนาวเราก็ไปแล้วว่าอันนี้เขาสิแก้ปัญหาได้บัดอยู่เดี๋ยวนี้
แย่คันหนึ่งกำลังเงียนมัดอยู่ครับ
โอ้ยเอาตู้ไม้มาลง
เดี๋ยวหน่อยหนึงเพิ่นแล้วแล้วพี่
อ๋อโอเค
เขาจอรุ่นไหม
ของ
เขาจอรุ่นเจ้าของไหม
รถจอลืมเจ้าของสิ เปลี่ยนนะพี่น้องเปลี่ยนตู้แอร์ใหม่
เขาจอก่อนเขา
ตู้นี้จักบาครับตัวนี้8 บาร์8 บาร์เด้อพี่น้องแต่ไม่รู้ไอ้บาร์ที่19มันเป็นอะไรไม่รู้เด้อ
เขาจอก่อนเขา2 ชั่วโมงเขาก็ต้องแล้ว
มีสองหน่วย รถเปียบรถไปได้ปะเนาะได้อยู่ดอกเนาะ รถแกใหม่จะขูดรถข่อยเด้อ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวรอนะพี่น้องรอโอ้เป็นเป้าครับวันนี้เห็นปะ
มันจะสิเป่า
โอ้เหลือ
ดับก่อน
เหลือเป่า
แย่มัน บ่อยากเป่าตัวเนี้ย
ได้ไปแล้วจักเม็ดจักเม็ดครับได้ไปแล้ว60 เม็ดเจอน้ำแล้วเด้อ แสดงว่าน้ำแถวนี้มันดี น้ำเยอะช่างจะว่า น้ำเยอะน้ำคนก็เยอะเด้อ
แม่นครับโอ้ย
เจาะแต่น้ำเขาน้ำใสๆเด้อน้ำขุ่นเขาห้ามเจาะ ช่างนี่เจาะแต่น้ำขุ่นๆเด้อช่างเจาะชอบเจาะน้ำขุ่น ผมก็ว่าไปงั้นแหละช่างก็เจาะน้ำใสแต่น้ำขุ่นเอาไปทำไมเนาะ เครื่องเจาะนี่เป็นเครื่องอะไรลูกพี่โอ้มีปั๊มด้วยบ่มันขับปั๊มบ่
นี่ครับขับปั๊มอันนี้เป็นปั๊มไฮดรอลิกครับ
โอ้ มันเป็นปั๊มไฮดรอลิกเด้อ มันไม่ใช่ ใช้เป็นอันนั้นเด้อพี่น้องเด้อเป็นปั๊มไฮดรอลิก ใช้เป็นปั๊มไฮดรอลิกนะไม่ใช่ ใช้แบบฟันเฟืองเด้อ มันเป็นระบบใหม่เด้อเดี๋ยวขอดูหน่อยขอตรวจสภาพเครื่องหน่อยโอ้ยขึ้นก็บ่ได้ดอกพี่น้องเว้ยบ่ได้เบิ่งดอกเข้า เบิ่งของเพิ่นวุ่นวายของเพิ่นเลยเถอะซ้ำนี่ละ อันนี้เป็นเสียมเจาะด้วย เสียมทะลวงหัวแรก มันเป็นระบบ ไฮดรอลิกเด้อพี่น้องเด้อระบบปั๊มเด้อไม่ใช่ระบบ เฟืองเจาะ
หาคนพุ่นก็สิให้เฮาไปเอารถ
เดี๋ยวรอดูพี่น้องอันนี้ผมยังไม่เคยดูนะยังไม่พามาดูเลย
อย่าจมอย่าจม
ยังไม่พอระบบไฮดรอลิกนะน่าจะเงียบนะระบบนี้นะ มันเป็นปั๊มเลย งั้นเครื่องรถเท่าธรรมดานี่ป่ะ
ครับยังอีซู ไอ้ ที่เรียกว่า80นะครับ
เครื่อง80อีซูซู80บ่88บ่เครื่อง88บ่บ่ถึงร้อยเลยพี่น้อง แต่ขับปั๊มได้เด้อ ขับปั๊มกี่ตัว2ตัวบ่
ปั๊ม3ตอนอยู่ครับ
ปั๊ม3ตอน ข้างบนอีกตัวหนึ่ง1ตัว2ตัว
ใช่ขึ้นลงกับตัวหมุนกับตัวยกขานี่
อ๋อ อันเป็นปั๊มเขายังครับปั๊มที่เขาใส่นี่
ปั๊มแมคโครครับคุณอา
ปั๊มแมคโครบ่ ใช้กับปั๊มแมคโครเด้อพี่น้อง นี่ บางคันมันจะเป็น แบบเปลืองเด้ออันนี้เป็นปั๊มไฮดรอลิกเด้อ มันเป็นยุคใหม่แต่ไทยประดิษฐ์เหมือนเดิมเด้อ อันนี้ยกออกยกเข่าได้เห็นบ่นี่ ตัวนี้ยกลงก็ได้มันบ่
ครับ
แป๊บจักเม็ดเฮาแป๊บเฮาแป๊บ6เม็ดหรือแป๊บ3เม็ด แป๊บเฮา
3 เมตร 3 เมตร 16 เซนครับ
3 เมตร 16 เซน เดี๋ยวรอเด้อพี่น้องเด้อรอก่อนแดดร้อนมาก
ตำใจครับ
รอนี่รอ
แดดมาเท่าไหร่
มันเป็นเครื่อง <coughs> ของอย่างนี้
อันใดพูดนะครับ เอามาให้สำรองใส่สำพังซ่อมก็อันนั้นเสีย
อืม
แต่ว่าเริ่มเป็นมือนี่
มันก็เปลี่ยนมือนี้บ่
ครับ
เป็นเครื่องอะไรไม่รู้นะพี่น้องเด้อ
วันหัวมือจอสามบ่อก็บ่เป็นหยังเลย
แต่ว่าเครื่องใหญ่เด้อไม่รู้กี่แรงม้า
จอสามบ่อก็จนว่าคำก็บ่เป็นอ่ะ บ่เป็นอาการจังซี่นะ
บ่มีเอือ
นี่แหละนั่นเลย
เป็นเอือแต่มื้อเช้าติบ่มื้อเช้าก็ดีๆ
โบมมาบางเที่ยงนี้
อ๋อ ฮ้อนๆเลย ทำไมมีแต่ภาษาจีนหรือภาษาญี่ปุ่นลองดูนะ
แต่ภาษาจีน
ภาษาจีนของจีนบ่ ของจีนหรือของญี่ปุ่นมันใส่ได้ก็ใส่ไปโดนแล้วเนาะ
อยากแล้วอยากหัวหมู
อยากหัวหมู
ก็อยากหัวหมูอ่ะ
อยากหัวหมูแล้วว่ะติ
ตัวเราคน
เครื่องใหญ่เลยพี่น้องไม่รู้เครื่องของเครื่องยี่ห้ออย่างก่อนสวัสดีครับ เครื่องยี่ห้ออะไรครับนี่
มันเป็นเขาเอิ้นยี่ห้อหยังไอ้ตัว ของไอ้คล้ายๆกับนั่นเนาะที่ดีกับคล้ายๆกับตัวใหญ่เฮียนนะ มันเป็นของที่ดีแต่ว่าบ่ฮู้ว่ายี่ห้อมันคือหยัง
อืม ขนาดเจ้าของเครื่องยังไม่รู้ ผมก็ไม่รู้เด้อพี่น้องเด้อ <laughs> เดาเอาเลยเด้อ แต่เครื่องใหญ่มากนะ ผมลืมละ แต่มันสตาร์ทติดอยู่เด้อ มันไม่ได้พัง ไม่รู้เป็นอะไร แรงดันลมมันไม่ได้แกว่า
เป็นแอร์สำรองครับ
แอร์สำรอง แกว่า มีอีกเครื่องหนึ่ง
ตัวของทีมงานนี้ไปซ่อมอยู่กรุงเทพ
ทีมงานทอบาดาล
ทอบาดาล
แกยกมาให้หมดนี่หรือเอาแต่เครื่องมา
ไอ้ทั้งชุดแบบนี้นะครับ
โอ้ ยกมาทั้งตู้เลยบ่
ไอ้เขาเอามาให้ใช้ก่อน ก็อยู่กรุงเทพ แต่เขาซ่อมตัวที่เขาเอาซื้อมาจากเขา
นึกว่ายกแต่เครื่องนี้ออก ไม่ใช่
ไม่ครับ เอามาทั้งหมด
ยกมาทั้งหมดเลย
ครับ ครับ ใส่รถสไลด์มาเลย
ได้แล้วพี่น้องนะ ต้องรออีกตัวหนึ่ง
ร่องมันพังหารอบแล้ว
โอ้ น้ำเครื่องมันหยดย้อยเด้อ
เอามาส่งเขาเราก็แล้วเลย
เครื่องมันเก่าแล้วใช่ไหม
พ่นสีทำเครื่องทำอะไรใหม่
เอามันได้กี่งานแล้วนี่
งานที่ 3 ที่ 4 นี่ เอามา 3-4 วันเนี่ย
ไปซ่อมไหน
งานที่ 6 วันนี้
งานที่ 6 มัน
งานที่ 6 หกบ่อเนี่ย
หกบ่อนี่เลยพี่น้องเด้อ
ครับ
เป็นเครื่องสำรอง
บ่อหมู่
แต่ว่าคันเครื่องประจำเขาเครื่องอะไร
มันเป็นของไอ้
สีเหลืองบ่
ไคซาน
สีเหลืองบ่
สีเหลืองครับ เหลือง
สีเหลือง
18 อ่ะ 18 บาร์ ตัวนี้ 17 บาร์ตัวนั้นใหญ่พอดี
18 บาร์ตัวนี้ ตัวนี้ใหญ่กว่านี้อีก
แล้วตัวที่กำลังสิมานี่ 25 บาร์
โอ้
ใหญ่เลย
ใหญ่สุดใหญ่เลย
ใหญ่เลยครับ
รอดูเลยพี่น้องเด้อ รอกันคลิปหน้าเด้อ คลิปนี้จะจบเพียงแค่นี้แหละ แดดร้อน
เดี๋ยวมาครับ
เดี๋ยวมา เดี๋ยวมา คลิปหน้าเจอกันใหม่ครับ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ